สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามบ้านนาจะกลับบ้านที่บุรีรัมย์เด้อ ทีแรกมาเป็นมาดามก็อยากมีชีวิตสุขสบายบ้างละค่ะ แต่ดูนี่ คนอยากใช้ชีวิตลำบาก มาเที่ยวเมืองไทยอยากลำบากทุกคนยอมใจ การเดินทางจากจอมเทียนไปบุรีรัมย์ของเราวันนี้นะคะ เริ่มต้นจากการนั่งรถบัสคันนี้ไปลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ ดูเขาอยากมีประสบการณ์ค่ะทุกคน บอกแล้วว่าเธอมันจะลำบากและมันจะใช้เวลาเยอะมากนะ โอเคค่ะ ลำบากก็ลำบากไปด้วยกัน ส่วนประสบการณ์ที่เราเลือกมาพักที่จอมเทียน ขนาดไม่เลือกอยู่ในหาด เพราะเราไม่ชอบผู้คนวุ่นวายพลุกพล่าน มาอยู่จอมเทียนซอย2ก็พลุกพล่านไม่ต่างกันค่ะ ขึ้นรถแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทาง 1 ชั่วโมง 40 นาที ไปถึงสนามบิน
2 ชั่วโมง
สุวรรณภูมิจ้า
2 ชั่วโมง 2 3 minutes.
พอมาถึงสุวรรณภูมิก็นั่งแท็กซี่ต่อไปที่ดอนเมือง เราจะนั่งเครื่องบินกลับบุรีรัมย์กันนะคะ
อยู่นี่นะดอนเมือง กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำกันค่ะ ข้างในมีอาหารหลากหลายอยู่นะทุกคน น่ากินมาก
ส่วนราคานั้น <laughs> 200 กว่าบาทค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำคือเปรี้ยวมาเลย เติมน้ำปลาเยอะหน่อย เปรี้ยวเยอะค่ะ จะเปรี้ยวเยอะเลยค่ะทุกคนค่ะ พริกคงไม่เติมนะคะ อันนี้ระวังแล้วนะแม่ ไม่กินระวังแล้วนะจ๊ะ น่ากินมากค่ะ
ค่ะ
สามีบอกให้มาทักทายเพื่อนหน่อยค่ะ เป็นแม่บ้านเหมือนกัน มีหน้าที่ทำความสะอาดเหมือนกัน
Extra housekeeping when someone sick
เพื่อน ฉันจ้าน่ารักเชียว
can call to her.
คงจะเป็นแม่บ้านที่ อารมณ์ดีน่าดูเลยนะคะ
She work for free, work
ยิ้มแป้น ตลอดเวลาทำงาน
whole day and whole night.
24 ชั่วโมงด้วยค่ะ ขอไปถ่ายรูปกับเพื่อนหน่อยนะคะ เดี๋ยวเอากลับไปด้วย เป็นผู้ช่วยงานของเราจ้า
ไปจ้ากลับบ้านกันค่ะ กลับบุรีรัมย์กัน เซ็นทรัลบุรีรัมย์
เรื่องของความจงรักภักดี เราเป็นคนหนึ่งนะคะที่รักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ไม่แพ้ใครค่ะ บอกสามีครั้งเดียวว่ามาครั้งนี้ ถ้าเรามีโอกาสเราต้องไป ถวายความอาลัย หรือถ้าไม่มีโอกาสเราก็จะทำตามกำลังหรือตามความสะดวกที่เรามี เมื่อเห็นสมุดบันทึก แสดงความอาลัยเมื่อไหร่ สามีก็จะเดินเข้าไปก่อนเราเลยค่ะ เป็นภาพน่ารักน่ารักที่เราบอกเขาครั้งเดียว เขาก็จะทำทุกครั้งที่เขาเห็นเลยนะคะ สามีเราก็รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็ไม่ได้แตกต่างจากคนไทยที่มีความคิดเห็นเช่นเดียวกันนะคะ
พระมห
เพียงแต่เราไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนชมเท่านั้นเอง แต่ถ้ามีคนใส่ใจเราก็จะทำคลิปให้ชมบ่อยๆค่ะ
บินภายในประเทศง่ายมาก ทั้งหัวขาวและหัวดำนะคะ แค่ถ่ายรูปสแกนหน้าผ่านเลยจ้า รอขึ้นเครื่องกลับบุรีรัมย์ค่ะ
แนะนำสำหรับการเดินทางภายในประเทศนะคะ ให้ใช้เครื่องล็อกอินด้วยการสแกนหน้าโดยที่ไม่ใช้เจ้าหน้าที่ค่ะ พอเราเข้ามาข้างในแล้วก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องเช็คอินอีกครั้งก็สแกนผ่านหน้าผ่านเครื่องได้เลย สะดวกสบายมาก
ชาเขียวเย็นค่ะ ลาเต้มัทฉะ อร่อย
เข้าใส่ศีรษะกับสายรัดด้านข้างให้ตึง
To use it, slip it over your head like this. Clip on the waistband and pull it tight.
ขึ้นเครื่องแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็เครื่องออกช้า 1 ชั่วโมง เพราะมัวเปลี่ยนล้อนะคะ ก็ไม่เป็นไรจ้า ขอให้เดินทางกลับด้วยสวัสดิภาพก็พอค่ะ บรรยากาศในเครื่องบินนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ พร้อมกับชมบรรยากาศด้านล่าง ลักษณะภูมิประเทศจังหวัดบุรีรัมย์เป็นแบบไหน ไปชมกันนะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังจ้า นั่นเลย บ้านเรือนจะอยู่กระจัดกระจายกันแบบนี้นะคะ และเราจะมีพื้นที่ว่างๆ เยอะมาก นั่นคือนาข้าวทั้งหมดเลยค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ใช่ฤดูการเพาะปลูกนะคะ แต่ถ้าตรงไหนที่มีน้ำก็สามารถทำนาปรังได้ปีละ 2-3 รอบเลยนะคะ รอ 90 วัน ก็เก็บเกี่ยวได้แล้วค่ะ ที่นาที่ดิฉันมีในตัวหมู่บ้าน ใกล้เมืองบุรีรัมย์นะคะ น้องสาวบอกว่าจะทำข้าวนาปรัง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ เป็นการทำข้าวนาปรังครั้งแรก เดี๋ยวจะเริ่มในปีหน้าเลยนะคะทุกคน เอ๊ะ ใครเผาอะไร มองไม่ชัดค่ะว่าไร่อ้อยหรือว่าซังข้าว แต่การเผาแบบนี้ก็เริ่มเห็นน้อยลงไปแล้วนะคะ ก็ไม่อยากให้เผากันเลยเนาะ มันเป็นมลภาวะที่ไม่ดีให้กับโลกและสภาพแวดล้อมของคนรอบข้าง คนที่อยู่ในเมือง คนที่อยู่ใกล้เคียง และคนทั้งโลกเลยจ้า ชมบรรยากาศ ลักษณะภูมิประเทศ ของจังหวัดบุรีรัมย์เครื่องจะลงแล้วนะคะ เขียวๆนั่นคือนาข้าว นาปรังค่ะ
Den grönden de lager ris andra gång för året.
ถึงแล้วจ้า เดินทางโดยสวัสดิภาพ เครื่องบินบินประมาณ 40-45 นาทีเท่านั้นนะคะ ถ้าจะสั่งข้าวสั่งของกินสั่งออนไลน์ไว้ล่วงหน้าจะดีมากเลยค่ะ
Vänta. Hej, hej också.
Long time ago.
ป้ามาถึงแล้ว Ja. 5 år för dig.
För dig?
2 år. Tre nu, tre, nej, fyra, sista gången jag kom med mamma.
Ja, är det 4 år sedan?
4 år nu. 4 ปีแล้วค่ะที่ไม่ได้กลับบ้าน คนขับรถ เอ้ย คนขับเครื่องบินนิ่มมาก
Buriram International Airport.
โอเค
Buriram.
เราอยู่ที่นี่ค่ะ
Buriram.
Where we are?
I Buriram.
น้องชายมารับค่ะ ถึงบุรีรัมย์แล้วนะคะ คุณสามีทานอาหารจากร้านจีนที่นี่ห้างทวีกิจค่ะ เมนูคุณสามีขอแยกกินเพราะไม่กินกับเรานะคะ ข้าวผัดกะเพราหมูสับ
มาถึงบุรีรัมย์แล้วนะคะ นี่ หลานสองคนของป้า คนนี้เป็นหลานที่ป้ารักมากที่สุดค่ะ ชื่อน้องอ่างเปา คนนี้เป็นหลานที่รักรองลงมานิดนึงค่ะ พี่เหมยหยกค่ะ นิชา นิชาหลานป้า น้องสาวนะคะ มาถึงบุรีรัมย์แล้วค่ะ
ป้าเอาน้ำไหมป้าเอาน้ำ
แล้วไอ้พี่นะห้วยนะมันทำอะไรไม่ได้ อย่าลืมว่าฉันน่ะพูดแล้ว อันนี้ถ่ายหน้าหนู อันนี้ถ่ายนะ พูดด้วยเหมือนตอนเด็ก
ไม่อยากพูดอ่ะ
เอาตอนเด็กยังทำได้เลยรีวิวสาร
ไม่อยากพูดอ่ะ
แป้งผักยายอ่ะ
ไม่อยากพูดอ่ะ
ดีมากอ่ะ ไม่อยากพูดก็ได้ไปถ่ายเฉยๆถ่าย
ไปค่ะ ให้น้องนิชาพาไปดูเมนูบุฟเฟ่ของย่างและสุกี้ที่นี่นะคะ เมื่อก่อนใครที่เคยดูคลิปจะได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงแจ๋วๆ นั่นคือเสียงของน้อง พอโตมาตอนนี้เริ่มเป็นสาว ไม่พูดเลยค่ะ ป้าถามก็ไม่ค่อยตอบเลยนะคะ มาทริปนี้ที่บุรีรัมย์จะบอกว่ามีเวลาว่าง 1 วัน พันเหตุการณ์ ติดตามรับชมนะคะ จะลง 2 คลิปให้ชมต่อเนื่อง มีอะไรให้ทำเยอะมาก เรียกว่าตัวเป็นเกลียว หัวเป็นน็อตเลยจ้า
ใส่หมดเลย
ลุยเลยค่ะหลานๆพี่เปากินเยอะๆ คนนี้ตอนนี้หนูหนักกี่กิโล
23
โอ้โห เท่าเดิมเลย ถ้าพี่เปาหนัก 35 กิโลป้าจะให้ 1,000 บาท
ไอ้ยะ
โอเคไหมคะทุกคน
ต้องกินเลือดเยอะ
อันนี้ร้านอะไรนะลูก
ลักกี้สุกี้
นี่ไงล่ะ
โชคดีสุกี้
ไม่ใช่
โชคดีโชคไม่ใช่
ลักกี้ ลักกี้สุกี้ค่ะ
จะกินกุ้งเหรอ
ลองมาดูหลานกินกุ้งแช่ซีอิ๊วกันค่ะ ขอโชว์หนึ่งตัวค่ะ
ซีอิ๊วเอาแชร์กินให้ป้าดูหน่อย
หลานชอบมาก หลานเป็นเกาหลี ต่อไปเป็นป้าของเขาค่ะ เพิ่งกินเป็นตัวที่สอง เพิ่งหัดกินกับหลานสาวคนโตไปหนึ่งครั้ง แล้วก็มากินกับหลานคนเล็กหนึ่งครั้ง หวานหวาน
คลิปนี้คุณสามีแอบถ่ายให้ดูหน้าป้านะคะ ทุกคนหลังจากเมนูอาหารมื้อนี้แล้ววันท้องเสียติดต่อกันมา 3 วันแล้วค่ะ ยังไม่หายเลยแต่ก็ค่อยๆเบาลงแล้ว มียากินแล้วนะคะ ก็เดาว่าเมนูนี้แหละ เพราะว่ากินสารพัดที่หลานชอบหลานเป็นคนสั่ง ป้าเป็นคนกินจ้า ส่วนคุณลุงกินข้าวผัดกะเพราเสร็จแล้ว เข้ามาในร้านไม่ได้ แต่ก็ยังแวบเข้ามาทักทายเรานะคะ ขอบคุณคุณสามีที่ถ่ายคลิปนี้ด้วย น่ารักมากเลยค่ะ ได้เห็นบรรยากาศป้าเขาอยู่กับหลานรักของเขา ไม่ว่าบุรีรัมย์จะเกิดเหตุการณ์อะไร มีเรื่องอะไรให้ดิฉันทั้งดีใจและเศร้าใจแค่ไหน ถ้าหลานยังอยู่ที่นี่ดิฉันก็มาอยู่ดีค่ะ เพราะดวงใจและหัวใจของเราอยู่ที่นี่ คลิปนี้น้องอั่งเปาเป็นคนถ่ายนะคะทุกคน น้องบอกว่าป้าเดี๋ยวหนูจะทำคลิปให้ป้าเอง น้องอั่งเปาเป็นหลานชายคนเล็กค่ะ ซึ่งป้ารักและเป็นห่วงมากเลยนะคะ เพราะเอาจริงๆแล้วน้องไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่ค่ะ เน้นเล่นอย่างเดียวเลย แต่ข้อดีก็คือน้องเป็นคนเอาใจออซ้อเอาใจเก่ง เป็นเด็กขี้อ้อนนิดนึง ฝากครูที่อนุบาลบุรีรัมย์ด้วยนะคะ น้องอ่างเปา หลานของป้าเองค่ะ หลานคนนี้ป้ารักมากเลยนะคะ ต้องขออภัยที่ตัดเสียงออก เพราะว่าในห้างทวีกิจเปิดเพลงดังมากแม่ นี่คือหลานที่ป้ารักที่สุดนะคะ อันนี้เป็นคำพูดที่ป้าเอาใจเขาจริงๆหลานทั้ง5คนป้ารักหมดเลย
เวลากลับบุรีรัมย์นะคะ ก็จะอยู่ที่นี่นะ โรงแรมสวยสะอาดค่ะ ไม่ใหญ่มากนัก
โรงแรมเบสเวสเทิร์นตั้งอยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์เลยค่ะ สะดวกสบายแล้วก็สะอาดมาก มาพักที่นี่ประจำจ้า
มาบุรีรัมย์ทีไรก็จะพักที่โรงแรมนะคะทุกคน เพราะว่าบ้านของเราคือ เรียกว่าแทบไม่มีคนอยู่แล้วค่ะ มีน้องๆแวะไปดูแลบ้าง แล้วก็ที่สำคัญ เราไม่มีที่นอนที่นั่นแล้วค่ะทุกคน เราไม่ได้อยู่ที่นั่นแบบนานมากแล้ว ความรู้สึกคือแม่ก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนั้นมา 20 กว่าปีแล้วค่ะ ความรู้สึกก็คือมันพอไม่มีแม่แล้วมันก็ไม่รู้ค่ะทุกคน ไม่อยากพูดเยอะเนาะ
บ้านที่เราโตมาเราไม่ได้อยู่บ้านนั้นมา 30 ปีแล้วนะคะทุกคน บ้านที่ติดจำนองน้องสาวเป็นคนไถ่ที่ออกมาค่ะ แล้วเขาก็ใส่เป็นชื่อของเขา เพราะว่าเขาเป็นคนไปไถ่ถอนมา แล้วก็สัญญากับพี่น้องว่าเดี๋ยวจะแบ่งให้พี่น้องทั้ง4คน แต่สรุปว่าเขาและสามีเขาเอาไปกู้เป็นจำนวนเงินที่เยอะมากค่ะ ก็ล้านกว่าบาทค่ะ แล้วเขาก็อยู่กันเป็นครอบครัวที่นู่น ดิฉันก็เลยมีความรู้สึกว่ายกบ้านหลังนี้ให้น้องสาวไปค่ะ จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว ทั้งเขามีภาระหนี้สินเป็นล้าน และที่สำคัญคือเขาใส่ชื่อเป็นของเขาไปแล้ว เราก็เลยปลง แล้วก็ไม่อยากได้อะไร ที่มันไม่ใช่ของเรา เพราะอะไรก็ตามที่จะเป็นของเรา ก็จะเป็นของเราอยู่ดีค่ะ ดิฉันไม่อยากพยายามที่จะต่อสู้ดิ้นรนหรือแย่งชิงอะไรมาทั้งนั้น ก็เลยไม่กลับบ้านหลังนั้นอีกเลย นานมากแล้วค่ะ การไปนอนครั้งสุดท้ายก็คือการไปงานฌาปนกิจศพของแม่นะคะ ก็เลยไม่อยากเล่าและไม่อยากพูดถึงเรื่องเก่าๆที่มันผ่านมาแล้ว น้องสาวเขาก็สำนึกผิดและรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลาว่าทำให้เกิดหนี้สินขึ้นมาเยอะ ทั้งๆที่บ้านหลังนี้มีพื้นที่กว้างควรจะแบ่งเป็น4คนพี่น้อง แต่ไม่เป็นไรเลยค่ะ เราทั้ง3คนที่เหลือก็พร้อมใจที่จะยกให้เขา เพราะว่าหนี้สินที่เขารับผิดชอบก็หนักพอตัวอยู่ค่ะ ก็ได้แต่ให้กำลังใจน้องสาว ดิฉันไม่ได้ตำหนิ เพียงแต่ไม่ผูกมัด แล้วก็ไม่ยึดติดกับทรัพย์สินสิ่งของใดๆค่ะ อย่าตำหนิคนที่ทำให้เกิดปัญหา แต่เรียนรู้ที่จะก้าวไปอย่างเข้มแข็ง